เราไม่มีความชัดเจนในแผนการเล่นที่จะเล่นเนี่ยมันทำให้เราเกิดความลังเลว่าเอ๊ะจุดนี้จะทำอะไรดี จุดนี้จะซื้อจะขายจะเปิด long จะเปิด short หรือจะทำอะไรกับมันดี ทำให้คุณเนี่ยมีคำถามมากมาย ในช่วงเวลาจำเป็นที่ต้องตัดสินใจ และในช่วงเวลานั้นน่ะมีข่าวสารมามากมายนะครับ ยิ่งแบบมีกลุ่มมีก๊วนที่มีความเห็นแตกต่างกัน และคุณไม่มีแผนเรื่องของคุณที่ชัดเจน หรือไม่มีแนวทางที่ชัดเจนเนี่ยหรืออย่างน้อยๆไม่มี lead ที่ตั้งเป้าไว้ว่าเฮ้ยจังหวะนี้ควรทำอะไร มันทำให้คุณเนี่ยเกิดความสับสนลังเล และอาจจะผิดพลาดในการลงทุนได้ฉะนั้นในส่วนตัวผมอยากจะแนะนำแบบนี้ครับว่าถ้าเป็นไปได้นะ อยากจะให้โฟกัสวางแผนชัดเจนเลยว่า จากการวิเคราะห์กราฟมาทั้งหมด จากการวิเคราะห์พื้นฐาน หรืออะไรก็แล้วแต่สรุปออกมาเนี่ย แผนที่อยากจะเล่น และคิดว่ามีความคุ้มค่ากับการลงทุนมากที่สุด ดูจาก risk reward ก็ได้ เอ๊ะโอกาสได้กี่ต่อ โอกาสเสียกี่ต่อ